ดูสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ใน สวนอะไร
สวนรุกขชาติแม่ฟ้าหลวง
สวนรุกขชาติแม่ฟ้าหลวง ดอยช้างมูบครับ นี่ครับ อันนี้อาซาเลียครับ เป็นกุหลาบพันปีสายพันธุ์หนึ่ง แต่จุดพีคไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ จุดพีคอยู่นี่ครับ นี่นะครับนี่ นู่นเห็นไหมครับ ดอกแดงๆ กุหลาบพันปี โรโดเดนดรอน เนี่ยโห ต้นใหญ่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ คือความสำคัญพิเศษของมันคือ มันจะขึ้นได้ คือเอาไปปลูกในเมืองไม่ได้แน่นอนครับ ดูสังเกตต้นลำต้นเลยครับ มันจะเป็นมีตะไคร่ ขึ้นนะครับ คือมันต้องอยู่ที่ความสูงที่สูงประมาณนึงนะครับ เกิน หนึ่งพันสองร้อย หรือ หนึ่งพันสามร้อย เมตรขึ้นไปนะครับ แล้วต้องหนาวเย็นตลอดทั้งปี แล้วต้องมีความชื้น
อาซาเลีย อันนี้อาซาเลีย
เอาง่ายๆครับ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่า คือถ้าไปปลูกที่พระตำหนักดอยตุงอ่ะ ก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็เพราะว่าอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นไม่ได้ครับ
เนี่ย
ต้องมาดูที่ดอยช้างมูบเท่านั้นครับ เนี่ยครับ นี่
อันนี้อาซาเลีย
อันนี้คือเป็นกุหลาบพันปีเหมือนกันแต่พันเป็นพันอาซาเลียครับ ดอกสวย ดอกสวย นี่สีจุมออน สีชมพู นู่น โอ้ สวยมาก นี่ก็ใช่ มีสีขาว อันนี้เอาไปปลูกในเมืองได้ ใช่ ไอ้พวกนี้คือเอาไปปลูกในเมืองได้ คือก็ซื้อแบบที่เขาเพาะแบบพร้อม พร้อมบานแล้ว นี่โอ้ สวยครับ ดอกมันก็คล้ายๆลิลลี่นะ นี่กุหลาบพันปีเนี่ยครับ คือส่วนใหญ่อะนักท่องเที่ยวอะจะไม่ค่อยมาที่ดอยช้างมูบกันนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่มาช่วงหน้าหนาวคือมันก็จะไม่มีดอก กุหลาบพันปีให้เราดูครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะมาคือต้องมาช่วงนี้เลยครับ ประมาณ กุมภาพันธ์ครับ นะฮะ สวยสวย คือนี่คือประมาณใกล้เที่ยงนะครับ แต่ก็ยังเย็นๆอยู่ครับ นี่ ว้าว ขอไปดูต้นใกล้ๆหน่อย นี่ครับ เห็นไหมครับ เหมือนต้นไม้ใส่เสื้อผ้า แต่ผมว่าถ้ามาช่วงหน้าฝนมันก็จะได้อารมณ์แบบ มีหมอกอะไรครับ นี่นี่นี่ นี่ นี่ นี่เลย โอ้โห สวยงาม